อ้ายขอทางแหน่ ความหัวเลยเด้อ สวัสดีครับพี่น้อง ขออนุญาตไลฟ์สดครับ ซ้อมเพลงใหม่ หน้าคืออืดแท้ หน้าอืดแฮงพี่น้อง บวมน้ำเกลือ เข้าน้ำเกลือไปสองกระปุกครับ หลวงพ่อลาวย่างมาบอกอ้ายว่างั้น ซ้ำนั่นน่ะ วันนี้ผู้ใดครับวันนี้
สูตรการไฟ
เขาเล่ารับรู้ไป
รับรู้แล้วไอ้
เออ
บ่ได้หลายเลย น้อยเดียว แต่กับแม่ แต่เพชรบูรณ์มันบ่เอาแล้ว
เออ
ถนนพัง
พันเอเย่นก็ได้ เอเย่นมาไล่บ่มื้อนี้ บ่าวผู้ไทยบ่แม่นติ เออ บอกเขาเจ้าเตรียมก็ได้ ไล่แล้วก็ปักลิงก์ขายบัตรพร้อม แล้วก็ไล่ทางเพจ บอกแล้ว บอกพี่นิวให้ประสานก็ได้ บ่เพจบอยแหม เพจคณะมันไล่บ่ได้อยู่แล้ว อาจารย์ซ้อมเลยครับ ขออนุญาตซ้อมเพลงนะครับ แต่ว่าก็จะเปิดเฉพาะมอนิเตอร์นะครับ เพราะทางวัดมันเป็นกิจกรรม หรือเขาเปิดได้ไหม เปิดได้ไหม ขออนุญาตซ้อมเพลงครับ ขอกราบนมัสการพระเดชพระคุณท่านหลวงปู่ กราบนมัสการพระเดชพระคุณท่านหลวงพ่อ พระเถระนุเถระทุกท่านทุกรูปครับ คณะกรรมการวัดบูรพา พี่น้องชาวบ้านสะพือทุกท่าน เสียงจากที่ทำการแสดงของหมอลำใจเกินร้อยครับ ลำเรื่องนครพนมขอนแก่น จากจังหวัดมหาสารคาม โดยการนำของบอย ศิริชัยในวันนี้กับศิลปินแอนอรดี ฝากผลงานปี 2559 และปี 60 นะครับ ยังอยู่ช่วงโควิด วันนี้กลับคืนมาแล้ว ลูกหลานเอาผลงานใหม่ 9 ปี ผลงานปีที่ 9 มาฝากมาต้อนพี่น้องช่วงนี้นะครับ ก่อนที่การไปรำถวายอยู่ทางหน้าวิหารนะครับ ขออนุญาตเช็คระบบเสียง ทดสอบการร้อง ทดสอบเสียงนะครับ ทางด้านเวทีของหมอลำ เดี๋ยวอีกสักครู่ก็คงจะต้องใส่เสียง เพื่อกองอำนวยการเป็นประชาสัมพันธ์บอกคุณพี่น้องครับ ใครยังไม่ได้เข้ากลุ่มกดลิงก์ที่ปักหมุดเลยนะครับ ใครที่ยังไม่ได้เข้ากลุ่มกดลิงก์ที่ปักหมุด